ไทยตูนอยากเล่า เรื่อง ฝันหวีดสยอง โดยแดนสุดสาคร หมู่บ้านวังเย็น ชาวบ้านต่างอยู่กันอย่างสงบสุข จนกระทั่งคืนหนึ่งที่บ้านเศรษฐีอิน ไอ้เสือบุก กวาดของมีค่าให้เรียบเลยเพื่อน ช่วยด้วยช่วยด้วยขโมย หุบปากซะ ถ้ายังไม่อยากตาย เมื่อได้ของเป็นที่พอใจ พวกมันก็ล่าถอยไป เฮ้ย ไอ้เสือ ถอย รุ่งเช้า เศรษฐีอินจึงเข้าแจ้งความกับตำรวจ เมื่อคืนผมถูกปล้นครับ คุณตำรวจ พวกมันมากันกี่คนน่ะ พวกมันมีกัน3 คน ชาย2หญิง1คุณตำรวจต้องจับมันให้ได้นะครับ ทางตำรวจสืบดูแล้วจึงรู้ว่า โจรทั้งสามคือไอ้ขุม ไอ้ทศ และนางแมว ซึ่งมันทั้งสามกบดานอยู่ที่กระท่อมท้ายป่า ตำรวจจึงนำกำลังไปล้อมไว้ ไอ้เสือ ยอมมอบตัวซะดีๆ ขณะนี้ตำรวจล้อมไว้หมดแล้ว ทำยังไงดีล่ะพี่ขุม ตำรวจล้อมไว้หมดแล้วอ่ะ ถึงจะอยู่ในวงล้อมข้าก็ไม่มีทางถูกจับหรอกเว้ย ฉันด้วย ว่าแล้วไอ้ขุมก็สาดกระสุนออกไปไม่นับ กูไม่ยอมมอบตัวหรอก การต่อสู้ทำให้ไอ้ทศโดนกระสุนหนึ่งนัด เฮ้ย พี่ขุนช่วยฉันด้วยฉันถูกยิง ช่วยตัวเองไปก่อนแล้วกันข้ากับนางแมวขอหนีไปก่อน พี่ขุนจะไม่ช่วยพี่ทศจริงๆเหรอ ถ้าเอ็งอยากตายก็อยู่ช่วยมันไปแล้วกัน งั้นฉันไปด้วยแล้วกันพี่ขุม งั้นก็รีบไป ถ้ายังไม่อยากถูกยิง ไอ้ทศถูกทิ้งไว้ท่ามกลางวงล้อมของตำรวจ พวกมันทิ้งเราไว้ เราจะต้องสู้จนหมดลมหายใจเฮือกสุดท้าย แต่กำลังตำรวจมากกว่า ไอ้ทศจึงถูกยิงหลายนัด เฮ้อเรากำลังจะตาย พวกมันทรยศกู กูขอจองเวร ฝ่ายไอ้ขุมกับนางแมวเมื่อหนีออกมาได้ ก็เช่าบ้านหลังเล็กๆอยู่หลังหนึ่ง เวลาผ่านไป ข่าวการตามล่าก็หายไปด้วย จนกระทั่งคืนหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองกำลังเริงรักกันอยู่ ฮะ เสียงอะไรเนี่ย พี่ขุมออกไปดูหน่อยสิ เดี๋ยวก่อน ขุมก็เดินออกไปดู ไม่เห็นมีอะไรเลย เมื่อขุมหันหลังจะกลับเข้าบ้าน ก็มีลมพัดวูบผ่านข้างหลังไป เฮ้ย มีอะไรเหรอพี่ขุม อ๋อ เปล่าเปล่าเปล่า ขุนไม่กล้าพูดได้แต่เงียบไว้ นอนเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกัน ขณะนั้นรอบๆบ้านของทั้งสองก็ถูกตำรวจมาล้อมไว้ ทุกหน่วยเตรียมพร้อมเราจะเข้าจับกุมพวกมันแล้ว คนร้ายทั้งสองเหมือนมีตาทิพย์รู้ตัวก่อน เจ้าขุมรีบหยิบปืนขึ้นมาทันที ทุกคนลุยเลย คนร้ายรู้ตัวแล้ว เจ้าขุมเห็นตำรวจเข้ามา จึงยิงใส่ ส่วนนางแมวก็แอบหอบเงินหนีไป พอเจ้าขุมหันไป นางแมวก็ไม่อยู่แล้ว โธ่อีเวร มอบตัวเถอะเสือขุม กูไม่ยอม คนเดียวสู้กำลังตำรวจไม่ไหว ในที่สุดก็ถูกยิงตาย ก่อนสิ้นใจ ขุมก็เห็นหน้าไอ้ทศลอยมา มึงทิ้งกู มึงตาย อ๋อ นางแมวหนีไปพร้อมกับเงินก้อนโต คงไม่มีใครตามเจอแล้วหนีมาไกลขนาดนี้ รวยคนเดียวเลยเรา <laughs> ออกไปใช้เงินช้อปปิ้งดีกว่าเรา นางแมวใช้เงินที่ปล้นมาอย่างสบาย หล่อนหวนระลึกถึงความหลังตอนที่ทั้งสามไปปล้นด้วยกัน จริงๆแล้วก็คิดถึงสองคนนั้นอยู่เหมือนกันนะ แต่ช่างมันเถอะ มันอยากโง่เอง <laughs> เวลาผ่านไปหลายเดือนจนนางแมวนึกว่าจบสิ้นลงแล้ว แต่ เฮ้ย นางแมวสะดุ้งตื่นกลางดึก อ๋อ ฝันร้ายแล้วนี่เหมือนจริงมากเลย ในฝันของนางแมวมีเจ้าทศกับเจ้าขุมอยู่ด้วย ไปอยู่กับพวกเราเถอะ ดีนะที่เป็นแค่ความฝัน ไม่ฝันหรอก ไปอยู่กับพวกเราเถอะนางตัวดี ไม่ฉันไม่ไป นางแมวกลัวมากจนลนลานวิ่งหนีและสะดุดล้มลงหัวฟาดพื้นอ๋อ นางแมวตายคาที่ นี่แหละ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ไทยตูนอยากเล่าเรื่องท้อง 18 เดือน โดยสำนักพิมพ์ทวีปัญญา พิธีกรรมทางไสยศาสตร์เป็นอาชีพหลักของหมอผีบุญเกิด หมู่บ้านนี้ไม่มีใครไม่รู้จักลุงเกิด อ้าวไอ้ถม ไปไงมาไงไม่เจอกันเกือบปี สวัสดีครับอาจารย์ ผมมาวันนี้ก็เพื่อที่จะมาปรึกษาอาจารย์ผมกับเมียอยู่ด้วยกันมาหลายปียังไม่มีลูกเลยจะทำยังไงดีครับอาจารย์ เอ็งมาลูกศิษย์ของข้า ข้าช่วยเอ็งได้อยู่แล้วตอนนี้เอ็งทำงานอะไรหรือว่าไอ้ถมอย่าบอกนะว่าเป็นสัปเหร่อ ยังเป็นสัปเหร่อเหมือนเดิมครับอาจารย์ ถ้าเอ็งจะให้ข้าทำพิธีให้เอ็งมีลูกเอ็งต้องงดอาชีพสัปเหร่อจนกว่าจะคลอดเชียวนะ ครับ ผมยอมทำทุกอย่างขอแค่มีลูกเท่านั้นพอ ดีแล้วเดี๋ยวข้าจะทำพิธีให้ก็แล้วกัน ไอ้ถมกลับมาบ้านด้วยความสบายใจอย่างน้อยก็มีความหวังที่จะมีลูกเชยชม บุญถมไม่ทำอาชีพสัปเหร่อตั้งแต่นั้นมามันหันไปรับจ้างขับรถส่งของแทนต้องมีลูกแน่ ต่อมาไม่นานนักไอ้ถมก็ดีใจ เมื่อจิตเมียรักของมันได้ตั้งท้องสมปรารถนาอาจารย์ช่วยเราแน่ๆ บุญถมทนุถนอมเมียรักไม่ให้ทำงานยอมลำบากล้างถ้วยล้างชามทำกับข้าวซักผ้าเองทั้งหมด9 เดือนผ่านไป ทำไมเมียเราไม่มีทีท่าว่าจะคลอดวะ อย่าเพิ่งคิดมากนะเพื่อนเดี๋ยวก็คงคลอดเองแหละ10 เดือนแล้วนะไอ้อึงจะให้ข้าสบายใจอยู่ได้ยังไงไม่มีอะไรหรอกมั่งมันเป็นเรื่องธรรมชาติเราจะฝืนได้เหรอ เอางี้เอ็งพาเมียเอ็งไปผ่าคลอดสิวะ ข้าไม่กล้าวะ อีกอย่างไม่มีเงินค่าใช้จ่ายนับวันไอ้ถมยิ่งเครียดหนักไม่สบายใจเรื่องเมียไปหาหมอผ่าคลอดไหมที่รักพี่จะได้สบายใจไม่เอานะพี่ก็รู้ว่าจิตกลัวหมอ และจะทำอะไรสักอย่างมาพี่อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น10 เดือนกว่าแล้วจิตยังไม่มีทีท่าว่าจะคลอดลูกออกมา มันผิดธรรมชาตินะหรือว่าเราจะไปทำอะไรผิดครู ก็เรายังไม่ได้ไปทำศพให้ใครสักหน่อย พลาดตรงไหนวะเฮ้ยคิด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 ฉันว่าพี่น่าจะลองกลับไปปรึกษาหารืออาจารย์พี่ดูนะจะได้แก้ไขได้ ถ้างั้นวันพรุ่งนี้พี่จะเข้าไปถามอาจารย์เพราะอะไรกันแน่ พอรุ่งเช้าไอ้ถมไปหาลุงบุญเกิดก็ต้องแปลกใจเมื่อพบว่ามีชาวบ้านมาชุมที่บ้านของแกหลายสิบคน แถมได้กลิ่นธูปโชยมา เกิดอะไรขึ้นวะพ่อหนุ่มเป็นใครไม่เคยคุ้นหน้าเลย ผมเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์บุญเกิดครับชื่อถม เคยเรียนวิชาอาคมกับแกนะลุง มีอะไรเหรอครับ อะตาเกิดตายนะสิเพิ่งตายเมื่อเช้านี้เองสงสัยว่าแกจะหัวใจวายช็อกตายนะ อ้าวเหรอครับ นี่ผมตั้งใจจะมาเยี่ยมแกนะไม่ได้มาเยี่ยมเป็นปีแล้วอะ ไอ้ถมรู้สึกเศร้าสลดเพราะลุงบุญเกิดเป็นที่เคารพเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งก็ว่าได้ อะไรจะตายไวกระทันหันอย่างเนี้ยบังเอิญจัง พ่อหนุ่มเป็นสัปเหร่อใช่ไหม มาก็ดีแล้วอยู่ช่วยทำศพให้หน่อยก็แล้วกันเพราะไม่มีใครเลยคนทำศพมันก็ไปธุระต่างจังหวัดซะด้วย ได้ครับลุง บุญถมจัดการทำพิธีศพโดยลืมคำเตือนของอาจารย์สั่งไว้ว่าห้ามทำศพจนกว่าเมียของมันจะคลอดลูก ช่วยงานจนเสร็จไอ้ถมก็ลากลับบ้านเพราะเป็นห่วงเมียท้องแก่ที่อยู่คนเดียวตามลำพัง อาจารย์บุญเกิดตายซะแล้วละจิตหัวใจล้มเหลวตายจริงเหรอถึงว่าพี่จึงไปเสียจนค่ำพี่ช่วยงานศพเขาอยู่น่ะนับจากวันที่ไอ้ถมไปทำศพให้อาจารย์กลับมา จิตเมียรักของมันก็เปลี่ยนไป เธอมักจะมีอารมณ์โมโหร้ายชอบดุด่าไอ้ถมอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ทำไมวันนี้ไม่รีบมาหุงข้าวรู้ไหมกูหิวไอ้ผัวเฮงซวย หยาบคายนะจิตด่าพี่ทำไม แล้วไหนลาบเลือดทำไมไม่ซื้อมาให้กู ที่สำคัญไปกว่านั้น จิตมักจะกินอะไรสุกๆดิบๆบ่อยจนผิดสังเกต ทำไมต้องกินดิบ ลูกในท้องจะไม่สบายเอาหรอกจิตกูจะกินกูหิวลูกกูอยากกินมึงอย่ามาห้าม เมียหรือแม่วะเนี่ย พี่ไม่อยากให้กินเพราะลูกจะไม่สมบูรณ์นะจิต ห้ามยังไงจิตก็ยังคงกินของดิบทุกวัน หนักเข้าไปกว่านั้น คือเธอกินเป็ดไก่ตัวสดๆไอ้ถมเห็นดังนั้นได้แต่ตกตะลึงเพราะพฤติกรรมแบบนี้มันคล้ายปอบ จิต ร่างกายเธอก็ผ่ายผอมลง ผิวก็สีดำไม่มีสง่าราศีกลิ่นตัวก็เหม็นเหมือนคนตายแล้ว ผมจะทำยังไงดีแม่ใหญ่เมียผมเป็นแบบนี้ผมไม่รู้จริงๆว่าเป็นแบบนี้ได้ยังไง คนท้องน่ะคงคิดมากอุ้มท้องมานานไม่ยอมคลอดก็อาจจะเครียด แต่ผมว่ามันผิดธรรมชาติเกินไปแล้วนะครับ ปีครึ่งแล้วเมียผมยังไม่คลอดเลย ผมควรทำยังไง หลายคนทั้งเพื่อนทั้งญาติต่างปลอบใจไอ้ถมที่ต้องมามีเรื่องให้เป็นทุกข์ ทำใจให้สบายนะไม่มีอะไรหรอกเพื่อนสู้ๆเว้ย ไอ้ถมต้องลำบากทั้งกายทั้งใจมาตลอด จนกระทั่งวันหนึ่งจิตก็ปวดท้องคลอด กูปวดท้องโอ้ย จิตจะคลอดแล้วรอเดี๋ยวนะพี่ไปตามหมอตำแยก่อนนะ ป้าสายหมอตำแยประจำหมู่บ้าน ได้ฤกษ์คลอดแล้วเรื่องนางจิต เบ่งนะลูกกลั้นใจหน่อย จิตร้องครวญครางทรมานจนเป็นเวลา6 ทุ่ม เสียงร้องของเธอก็เงียบลง และมีเสียงเด็กร้องขึ้นมาแทน แต่แล้วเด็กที่คลอดออกมานั้นทำเอาทุกคนแปลกใจ โดยเฉพาะไอ้ถมผู้เป็นพ่อเด็ก เฮ้ย ลูกเองสมบูรณ์ทุกอย่างอาการครบ32แต่มีอยู่อย่างเดียวที่เห็นนี่แหละ เด็กทารกมีสุขภาพสมบูรณ์ดีทุกอย่าง แต่มีใบหน้าที่ใหญ่และเหี่ยวย่นคล้ายใบหน้าคนอายุราวๆ70 ปี ทำไมเป็นแบบนี้ อ๋อ นี่มันอะไรกัน มีฟันสีดำเหมือนคนเคี้ยวหมากซะด้วย ยังไงมันก็เกิดมาเป็นลูกเองอย่าไปคิดอะไรมากเลย ลูกของฉัน จิต ตอบคำถามพี่ได้ไหมว่าทำไมลูกเราถึงเป็นแบบนี้ ใครจะไปรู้กูก็อยู่ของกูหรือมึงหาว่ากูไปเป็นชู้กับใคร พูดเพราะๆหน่อยนะ ลูกไอ้ถมมีเสียงร้องแหบพร่าคล้ายคนแก่แถมยังชอบร้องงอแงทั้งวัน เฮ้ยหยุดร้องได้แล้วเว้ยร้องอยู่ได้ โธ่หลานย่า โธ่หลานปู่ ชาวบ้านหลายคนมาดูต่างก็ส่ายหัวไม่มีใครรู้เหมือนไอ้ถมว่าหน้าตาเด็กมันเป็นใบหน้าของใคร ใบหน้าแบบนี้มีอยู่คนเดียว ไม่น่าเลยนะอาจารย์ ไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงว่าเป็นเพราะอะไรเด็กจึงมีหน้าตาเป็นอาจารย์ของมันผู้ตายไปแล้ว <laughs> จะว่าเมียของมันสวมเขาให้ หรือว่าจะเป็นเพราะเราไปทำพิธีศพก่อนคลอด คิดไปปวดหัวชิบหายเว้ย <laughs> ไทยตูนอยากเล่าเรื่อง ความทรงจำที่ไม่ต้องการ โดย แดนสุดสาคร โอ้ ลูกรู้สึกตัวแล้ว ลูกแม่ พ่อ แม่ พ่อดีใจเหลือเกินรู้ไหมว่าแกหมดสติไปร่วมปีแล้วนะ ผมหลับไปร่วมปีเชียวเหรอครับพ่อ ใช่ แกเป็นเจ้าชายนิทราจนพ่อกับแม่เกือบหมดหวังที่จะได้แกกลับมาแล้วนะ แล้วอภิรดีเมียผมล่ะ เธออยู่ที่ไหน ผมอยากพบเธอ อภิรดีเธอตายไปแล้ว แกจำไม่ได้เหรอ อภิรดีตายแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับเธอครับ เธอถูกฆ่าตายในบ้านของแกนั่นแหละ อภิรดี แกเสียใจมากวิ่งออกจากบ้านเหมือนคนขาดสติ แล้วก็ถูกรถชน หัวแกน็อกพื้นเลือดคั่งในสมองไม่ตายแต่หลับไม่ได้สติมาหลายเดือนแล้ว แกฟื้นมาได้เนี่ยช่างปาฏิหาริย์จริงๆประสานพักฟื้นอยู่2 เดือนก็แข็งแรง แต่ความทรงจำยังกลับมาไม่หมด เขาจำได้ว่า เขากับอภิรดีเป็นเพื่อนกัน เรียนมาด้วยกัน เธอเป็นคนเก่งขยัน เรียนจบก็ทำงานจนได้เป็นผู้จัดการส่วนประสานเองมีตำแหน่งแค่เสมียนเท่านั้น แต่เธอก็ตกลงแต่งงานกับเรา อยู่กินกันอย่างมีความสุข โดยเฉพาะประสานที่ภูมิใจว่าพิชิตใจเธอได้ ทั้งๆที่มีชายหนุ่มทั้งหล่อทั้งรวยรุมตอมเธอมากมาย แล้วทำไมเธอถึงถูกฆ่า เราคิดไม่ออกจริงๆเราจำบ้านพ่อแม่ของเธอได้ ต้องไปสืบถามทบทวนความจำที่นั่น เมื่อไปถึง อ้าว นั่นแกฟื้นแล้วเหรอไอ้ประสาน ชายคนนี้หน้าตาคุ้นๆ เขารู้จักเราด้วย พี่อาวุธ พี่อาวุธ พี่ชายของอภิรดีใช่ไหมครับ ไม่ต้องมาเรียกกูพี่ มึงทำให้น้องกูตาย กูไม่ต้องการพบหน้ามึง เรื่องเป็นยังไงอ่ะผมจำไม่ได้เลย ไม่ว่าน้องกูจะเลวยังไง มึงก็ไม่ควรทำแบบนั้น ถึงกูไม่มีหลักฐานว่ามึงฆ่าน้องกู แต่กูเชื่อว่ามึงนั่นแหละเป็นฆาตกร พี่พูดอะไรอ่ะผมไม่เข้าใจ มึงแกล้งหรือว่าความทรงจำมึงยังกลับมาไม่หมดกันแน่เหรอ กูไม่อยากเห็นหน้ามึงไปให้พ้น ไป ไอ้ยศ เพื่อนที่ใกล้ชิดเราที่สุดต้องไปหามัน ยศ ยศ อยู่หรือเปล่า เปิดประตูหน่อย ไอ้สาร แกจำฉันได้แล้วเหรอ ก็แค่เลือนลางจำได้ว่าแกเป็นเพื่อนรักของฉัน และมีบ้านอยู่ที่นี่เท่านั้นน่ะและแกมาหาฉันทำไมอ่ะ ฉันมีปัญหาจะมาถามแก อย่าเพิ่งหนีหน้าฉันสิ ฉันทำผิดอะไรอ่ะ ดูทุกคนที่ฉันไปหาจะทำท่ารังเกียจฉัน มีอะไรปกปิดฉันน่ะบอกมาสิ บอกมาสิวะบอกมา อ่ะก็ได้ความจริงฉันสัญญากับพ่อของแกแล้วนะ แต่เมื่อแกอยากรู้ฉันก็จะบอกให้ ความจริง คนที่ฆ่าเมียของแก ก็คือตัวแกเองนั่นแหละ เฮ้ย ไม่จริงอ่ะ ฉันไม่ได้ฆ่าเธอ ฉันมาพบแล้วก็เห็นกับตาและพ่อแม่ของแกก็ขอร้องว่าถ้าแกฟื้นขึ้นมาห้ามบอกความจริงให้แกรู้ คืนนั้นน่ะ ฉันมาหาแก พบแกกับอภิรดีกำลังมีปากเสียงกันอยู่ วันนี้เราต้องพูดกันให้รู้เรื่องนะอภิรดี ฉันไม่อยากพูดกับคุณ คุณมันบ้า รู้ได้ยังไงว่าฉันทำบ้าๆอย่างนั้นน่ะ ก็ผมจ้างคนให้ตามสืบ จนรู้ว่าคุณน่ะเข้าโรงแรมม่านรูดกับไอ้สนธิ คุณจะปฏิเสธเหรอ คุณไม่ซื่อสัตย์กับผม ร่านไม่เลือก เธอมันสารเลวจริงๆ แต่ฉันก็ไม่ได้มีชู้เพราะฉันกับเขามีอะไรกันก่อนคุณซะอีกรู้ไว้ด้วย แต่เมื่อคุณแต่งงานกับผมคุณก็ต้องซื่อสัตย์กับผมสิ ไม่ใช่ร่านไปหามัน คำก็ร่านสองคำก็ร่าน และที่คุณไปเที่ยวผู้หญิงล่ะ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ อีกอย่างนะ สนธิเขาเก่งกว่าคุณเยอะ คุณน่ะมันห่วย ห่วยสุดๆรู้ไหม อภิรดีเฮ้อ ฉันจำได้แล้วเราคือคนที่ฆ่าเธอจริงๆ เราใช้ปืนยิงเธอ2 นัด ประสาน คุณดูถูกผม คุณทำให้ผมต้องอับอาย เพราะคุณน่ะ ทำให้ผมโมโห คุณจึงสมควรตาย แล้วทำไมทุกคนต้องช่วยกันปกปิดฉันด้วยอ่ะทำไมอ่ะ เพราะแกทำไปเพราะถูกบีบบังคับจิตใจ พวกเราจึงอยากช่วยแกให้พ้นผิด แต่ฉันเป็นฆาตกร ถ้าเป็นแบบนี้ปล่อยให้ฉันเสียความทรงจำไปเลยดีกว่า ดีกว่าให้ฉันอยู่ให้คนรอบข้างเกลียดชังรังเกียจคบกันอย่างไม่สนิทใจแบบนี้ให้ฉันตายไปเสียยังดีกว่า ฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้ว เฮ้ยไอ้สารกลับมาก่อนประสานช็อกอีกครั้ง เขาวิ่งออกไปยังถนนอย่างขาดสติ และตัดหน้ารถที่กำลังวิ่งมาด้วยความเร็วเฮ้ย ฉันอยากตาย และเขาก็ได้ตายสมใจตายไปพร้อมกับความทรงจำที่เจ็บปวดความทรงจำที่เขาไม่ต้องการ ไทยตูนอยากเล่าเรื่อง ไม่ขอก็ต้องให้ โดยแดนสุดสาคร สายฝนโปรยปลายลงมาสร้างความชุ่มฉ่ำให้กับพื้นดินตลอดลำประโดง จนน้ำเจิ่งนองเต็มท้องทุ่งนาหนองบึง ทำให้กบปลาที่ฝังตัวจำศีล กระเสือกกระสนดิ้นรนผลุบโผล่ตื่นน้ำใหม่กันจ้าละวัน เฮ้ยไอ้ดอน คืนเนี้ยไปปักเบ็ดกันไหม น้ำใหม่แบบเนี้ยมึงเอ้ยปลาชุมนักละ เอาสิวะ ว่าแต่จะไปที่ไหนดีวะไอ้หมาย ข้าคิดว่าหนองน้ำหลังวัดน่าจะเข้าท่ามึงว่าไง เฮ้ย มึงจะบ้าเหรอที่นั่นน่ะหลวงพ่อบอกว่าผีมันดุนะเว้ยปะโธ่ มึงเชื่อหลวงพ่อด้วยเหรอวะ ท่านกูเรื่องขึ้นมาหลอกไม่ให้ชาวบ้านไปจับปลาเพราะท่านน่ะ ตั้งเขตอภัยทานโว้ย เออสงสัยจะจริงอย่างที่มึงพูด งั้นไปปักเบ็ดกันที่นั่นก็ได้ ต้องอย่างนี้สิวะถึงจะเรียกว่าคนใจถึงไอ้เพื่อนยากและตกเย็นทั้งสองก็แบกเบ็ดเดินดุ่มๆมุ่งสู่บึงน้ำหลังวัดอย่างมั่นใจ รอบๆบึงน้ำเป็นแปลงนาที่ต้นข้าวกำลังตั้งกอพุ่งหนีน้ำงามสะพรั่งเขียวขจีไปทั่ว ฟ้าเริ่มครึ้มใกล้ค่ำบรรยากาศเงียบสงบเสียงลมทุ่งพัดโชยใบข้าวสู้ๆเบาๆลมเย็นดีจริงๆ เอารีบเกี่ยวเหยื่อปักเบ็ดกันเลยของมึงไปทางโน้นเดี๋ยวกูจะไปทางนี้ตกลงนะ และทั้งคู่ก็ลุยปักเบ็ดไปรอบๆบึงตามที่ตกลงกันไว้ จนเวลาใกล้มืด ค่ำลงเรื่อยๆเฮ้ยไอ้ดอนกูเสร็จแล้วกูจะไปคอยที่ห้างนาก่อนนะเว้ยเฮ้ยรอกูด้วยสิ อย่าเพิ่งไป อยู่คนเดียวมันรู้สึกเสียวๆนะเพื่อน ไอ้หมายเลยต้องรอไอ้ดอนแล้วพากันเดินไปยังห้างนาที่ชาวบ้านปลูกทิ้งไว้เพื่อรอเวลากู้เบ็ด ซึ่งอยู่ไม่ไกลนะ เฮ้ยเสร็จแล้วไปกันเลย ห้างนาอยู่ไม่ไกลแบบเนี้ยเวลาปลาติดเบ็ดเราได้ยินถนัดเลยละคืนนั้นเป็นคืนเดือนหงายพอพลบค่ำไม่นาน ดวงจันทร์ก็โผล่พ้นขอบฟ้าส่องแสงนวลสว่างไปทั่วท้องทุ่ง สองหนุ่มนั่งคุยฆ่าเวลารอปลาติดเบ็ดอย่างสนุกสนานกูสงสารชาวบ้านจริงๆ ที่ถูกหลวงพ่อหลอกซะซึมไปเลย นั่นสิตอนแรกกูก็เชื่อเหมือนกันนะแต่ฟังเหตุผลของมึงแล้วกูก็เชื่อว่าไม่น่ามีอะไรเฮ้ย ปลาติดเบ็ดแล้วเว้ย สองสหายรีบออกจากห้างนาที่พัก ตรงไปยังหนองน้ำที่ปักเบ็ดอย่างรวดเร็ว ของข้าแน่ๆคันเบ็ดไว้ๆเลยดูสิ ไอ้ดอนรีบเดินไปยกคันเบ็ดดูด้วยความดีใจ แต่ อ้าวเฮ้ย ไงมีแต่เบ็ดวะเนี่ย นั่นสิ กูก็เห็นว่าปลาดึงจนคันเบ็ดโยกเหมือนกันทำไมไม่มีปลาติดล่ะ เหยื่อก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยอ่ะแปลกเว้ย ขณะที่ทั้งสองกำลังงุนงงสงสัยอยู่นั้นหูก็ได้ยินเสียงหัวเราะดังแว่วมา เฮ้ เฮ้ย ใครวะ ดังมาทางที่กูปักเบ็ดอะ ไอ้หมายรีบหันไปมอง ก็เห็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่มของใครคนหนึ่ง กำลังก้มก้มเงยเงยอยู่ที่เบ็ดของมัน สงสัยไอ้เวรตะไลนั่นจะขโมยปลาที่ติดเบ็ดของกูซะแล้ว ไอ้หมายไม่รอช้ารีบลุยน้ำตรงไปหาร่างนั้นอย่างรวดเร็วด้วยความโมโห กูรู้ว่าใครละน่าดูเลยเฮ้ย พอไล่กวดไปจนจะทัน ร่างชายลึกลับก็หายไปในกอข้าวต่อหน้าต่อตา เฮ้ยหลบไปไหนแล้ววะ เร็วจริงๆ ไอ้หมายไม่ละความพยายามเดินลุยใช้มือแหวกกอข้าวค้นหาอย่างไม่ลดละ มันหายไปอย่างไร้ร่องรอยแปลกจริงๆ เราก็ตามมาติดๆหายไปได้ยังไงเนี่ยต้องหาให้เจอละ แต่พอแหวกกอข้าวอีกครั้งเขาก็ต้องตกใจตาเบิกโพลงเพราะสิ่งที่เขาพบ คือใบหน้าอันน่าเกลียดน่ากลัวของใครคนหนึ่งโผล่พรวดออกมาประจันหน้ากับเขาจ๊ะเอ๋ เฮ้ย ใบหน้านั้นบวมชึง ดวงตาแทบถลนออกมานอกเบ้า ตามหาใครหรือพี่ ไอ้หมายตกตะลึงแหกปากร้องลั่นขณะวิ่งกลับจนน้ำกระจาย ผีหลอกช่วยด้วย ไอ้ดอนซึ่งเดินกู้เบ็ดของตัวเองอยู่หันไปมองอย่างงงๆ แหกปากอะไรของมันวะลั่นทุ่งเชอะ พลันมันก็เห็นเบ็ดคันหนึ่งไหวสั่น สายเบ็ดไหวตึงไปมาในน้ำ ฮะปลาติดเบ็ดกูพอดีเลย ไอ้ดอนจึงเดินไปคว้าคันเบ็ดอย่างรวดเร็ว น่าจะเป็นไอ้ช่อนดิ้นแรงชะมัดแต่พอยกเบ็ดขึ้นจากน้ำ เขาก็ต้องเบิกตาโพลงแสดงอาการตกใจ อ๋อเพราะแทนที่จะเป็นปลาอย่างที่คิดกลับเป็นหัวกะโหลกผีแถมพูดได้ซะอีก เหยื่อไส้เดือนอร่อยที่สุดเลย <laughs> ผี ไอ้ดอนรีบโยนกะโหลกนั้นทิ้งแล้ววิ่งตามไอ้หมายไป ไอ้หมายรอกูด้วย ไอ้หมายมายืนหอบอยู่ที่ห้างนาก่อน เฮ้ยเหนื่อยเฮ้ย กูก็เหนื่อยเฮ้ยไม่นึกว่าจะเจอแบบนี้อะ ฮะเจออะไรวะ ก็หัวกะโหลกผีกินเบ็ดของกูนะสิ แล้วมึงอะเจออะไรอะกูก็เจอเต็มๆหน้าบวมฉึ่งตาพองโตน้ำหนองนี่ไหลย้อยเลยเฮ้ยพูดแล้วขนลุกหลวงพ่อคงไม่ให้หลอกแล้วล่ะไอ้ดอนเรากลับกันเถอะกูก็ว่างั้นแหละพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บเบ็ดแล้วกัน สองหนุ่มเดินกลับบ้านด้วยอาการหวาดหวั่น ความกลัวในสิ่งไม่เคยกลัวเกิดขึ้นในใจอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วนี่จะตามมาหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ย งั้นก็รีบๆเดินสิวะ เสียงน้ำในคูน้ำแตกซ่า ทำให้ทั้งสองรีบหันไปมองพร้อมๆกัน ก็เห็นสิ่งหนึ่ง ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากน้ำ เฮ้ยนั่นหัวคนหรือลูกมะพร้าววะไอ้ดอน ไม่ทันที่ไอ้ดอนจะตอบ สิ่งนั้นก็โผล่พรวดขึ้นมาให้เห็นเต็มตา เฮ้ย ทั้งสองแทบช็อกเพราะสิ่งที่โผล่พ้นน้ำมามันคือ ผี จะรีบไปไหนหรืออยู่คุยกันก่อนสิ เท่านั้นเองไอ้ดอนกับไอ้หมายก็คิดถึงหลวงพ่อโกยก้มหน้าก้มตาวิ่งตามกันไปอย่างไม่คิดชีวิต เฮ้ยผีหลอกเฮ้ยช่วยด้วยชอบเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นไม่ละเว้นแม้เขตอภัยทานต้องสั่งสอนให้เข็ดหลาบซะบ้าง <laughs> ไอ้ดอนกับไอ้หมายมารู้สึกตัวอีกครั้งเมื่อโดนน้ำมนต์ของหลวงพ่อ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ทั้งสองจึงสารภาพผิด และสาบานว่าจะไม่เหยียบย่างไปที่บึงนั้นอีก ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน อาตมาขอไว้เป็นที่หลบภัยของสัตว์น้อยๆสักที่เถอะนะ ไม่ขอพวกเราก็ต้องให้แล้วล่ะขอรับหลวงพ่อ <laughs> ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไทยตูนขอบคุณครับ